พาไปที่กาฬสินธุ์นะคะ ชาวชุมชนดอนสวรรค์เนี่ยเขามีการรวมกลุ่มกัน
อืม
คัดแยกขยะนะคะทำกันแบบเข้มแข็งทีเดียวจนสามารถลดปริมาณขยะได้ร้อยละห้าต่อวันนะคะ เดี๋ยวไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษค่ะ
ครับ
การบริหารจัดการขยะในเขตเมืองเป็นปัญหาใหญ่ที่หลายหน่วยงานให้ความสำคัญ และเร่งดำเนินการแก้ไข เช่นเดียวกันกับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ที่ต้องบริหารจัดการขยะกว่า สี่สิบ ตันต่อวัน เพื่อไม่ให้มีขยะตกค้าง
ด้วยความตื่นตัวของเราว่าเอถ้าถ้าอย่างถ้าเราไม่ลดปริมาณขยะ หรือถ้าเราไม่ชวนให้คนอื่นเขาลดปริมาณขยะไอ้เจ็ดปีนี่เป็นไปไม่ได้แน่นอน ก็เลยเริ่มโครงการในการที่จะลดปริมาณขยะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เริ่มตั้งแต่ว่าเออให้ชุมชน เข้าโครงการชุมชนไร้ถัง ก็คือเก็บถังขยะใหญ่ๆนะครับออกจากบ้าน เอาถังเล็กให้กับชาวบ้าน แล้วถังเล็กเนี่ยชาวบ้านอยากจะทิ้งอะไรที่มัน เก็บขายไม่ได้ ค่อยเอามาทิ้ง อันไหนที่ขายได้ให้ชาวบ้านเก็บเอาไว้ในบ้าน อย่าเอามาทิ้ง แล้วเราก็จะตั้งกองทุนจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ ออกไปเพื่อไปรับซื้อ
เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในทุกๆปี เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ร่วมกับชาวชุมชนดอนสวรรค์ได้จัดตั้งกองทุนจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ประชาชนในชุมชนช่วยกันจัดเก็บและคัดแยกขยะ ซึ่งเป็นขยะต้นทางก่อนนำไปทิ้ง
เราก็เลยทำโครงการ ให้ความรู้ว่าขยะตัวไหนที่มันสามารถแยกแล้วขายได้ให้กับกองทุน แล้วให้พวกคุณเนี่ยเก็บไว้ มาขายให้กับกองทุนของเรา
นี้ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ก็สนับสนุนโดยการ ให้ คณะกรรมการกองทุนจิตอาสานี่ได้มีส่วน มีความรู้นะคะส่งไปอบรมที่พิษณุโลกที่วงพาณิชย์แล้วก็ไปดูอีกหลายๆที่ที่เป็นการคัดแยกขยะแล้วก็ประสบความสำเร็จเพื่อให้เกิดแรงจูงใจและก็เป็นแรงกระตุ้นให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมกันมารับผิดชอบสังคมร่วมกันค่ะ
ขยะจากชุมชนที่ผ่านการคัดแยกจะถูกนำมาจำหน่ายให้กับกองทุน ซึ่งที่นี่จะมีการแบ่งโซนรับซื้อขยะ โดยขยะจากถุงพลาสติก ทางกองทุนได้แยกการบริหารจัดการภายใต้โครงการถุงพลาสติกคืนชีวิตสู่ชุมชน เพื่อลดปัญหาขยะจากถุงพลาสติก ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่และมีปริมาณถึง สิบ ตันต่อวัน
เริ่มแรกเริ่มทีเดียวเลยนะคะ จะเป็นชาวบ้าน ที่ใช้ถุงพลาสติกทุกวันทุกวันแต่ว่าด้วยปริมาณที่มันมาก ไม่รู้จะไปไหน ก็เลยซักล้างซักเพื่อจะใช้ต่อ แต่ว่า พอมีทางการเข้ามารณรงค์ว่าให้ลดถุงลดขยะ แล้วก็เลยมีคนมาซื้อรับซื้อถึงบ้าน
การจัดตั้งกองทุนจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมของชาวชุมชนดอนสวรรค์ในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นอกจากจะทำให้ปริมาณขยะต้นทางลดลง ช่วยแบ่งเบาภาระการจัดการขยะของหน่วยงานที่รับผิดชอบ ที่สำคัญยังเป็นการสร้างจิตสำนึกของประชาชนในการร่วมกันบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ชุมชนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ทีมข่าว NBT KhonKaen รายงาน